ไปซื้อส้มตำมาให้หน่อยสิ
ได้เลยครับคุณหนู
รีบหน่อยนะ เอาพริก100 เม็ด
ครับคุณหนู
ไอ้แชมป์ แชมป์จริงด้วย
เอ้า
ไม่ได้เจอแกตั้งนานเนี่ย รสนิยมการแต่งตัวแกเนี่ยยังแย่เหมือนเดิมเลยนะ ก็ยังแต่งตัวบ้านนอกเหมือนเดิมเลยนะ
หืมเหม็นกลิ่นสาบคนจนอะ
พวกคุณสองคนเนี่ยก็ยังนิสัยเหมือนเดิมเลยนะ
จำได้ว่าตั้งแต่แกเรียนจบมาเนี่ย แกไม่มีงานทำเลยนี่หว่า แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างวะ หางานทำได้หรือยัง
ก็ได้ตั้งนานแล้วแหละ เออ ตอนเนี้ยเราทำ Affiliate เป็นอาชีพเสริมด้วยแหละ
Affiliate เหรอ จะได้เงินสักเท่าไหร่เชียว จะมีปัญญาซื้อรถอย่างนั้นเหรอ
แล้วทำไมผมถึงจะไม่มีปัญญาซื้อ
อ๋อเหรอ ฉันว่าต้องเช่ามาแน่ๆเลยอะ
คิดได้แค่นี้เหรอ
นายนี่ก็ยังขี้โม้เหมือนเดิมเลยนะ
ตั้งแต่เฟิร์นเลิกแกไปเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกยังโสดอยู่อะ
ตอนนี้ผมมีแฟนใหม่ละ
ไหน แกบอกว่าคบแฟนสวยๆรวยๆไง ตอนนี้หาได้แล้วเหรอวะ
ก็ใช่ไง แฟนผมอะทั้งสวยทั้งรวย แถมรถคันเนี้ยเขายังซื้อให้ผมขับอีก
ว้าวซื้อมินิคูเปอร์ให้แกเลยเหรอวะ แฟนแกคงรวยน่าดูอะ
ก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นหรอก แค่ว่างๆเขาก็แค่เอากุญแจมาเป็นของขวัญให้ผม
ของขวัญเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้าน กุญแจคฤหาสน์กุญแจรถหรู ตอนเนี้ยผมถือกุญแจนับไม่ถ้วนละ
เอออีก2-3 วันเนี่ยจะมีงานเลี้ยงลูกของพวกเรา อย่าลืมพาแฟนรวยๆของแกมาด้วยนะ
ได้สิ ไปก็ไป
แล้วเจอกันนะเว้ยเดี๋ยวเบี้ยวล่ะ
สวยแล้วไง
เฮ้ยทางนี้เว้ย เออ
ยังจะกล้ามาอีกเหรอ
เฮ้ยทุกคน ผมเจอที่สุดในห้องมาแล้วเว้ย นี่ไง พ่อหนุ่มที่บอกว่าจะมีแฟนสวยๆรวยๆไง
นี่อย่าไปหัวเราะแชมป์เขาสิ แชมป์อ่ะเขามีแฟนแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมานั่งดิ ไอ้เดี๋ยวนี้แชมป์เขารวยแล้วนะเว้ย รถสปอร์ตมางานแล้วด้วย
ทำไมต้องมางานเลี้ยงรุ่นตลอดเลยวะ
แชมป์เนี่ยนะขับรถสปอร์ตมา โอ้โห
แล้วไหนแฟนแกที่รวยๆเนี่ยไม่มาด้วยเหรอวันนี้ หรือว่าแกโกหกอีกวะ เฮ้ยไหนวะ อยู่ไหนวะ
เออ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกพวกคุณว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
นี่ก็ยังไม่เลิกนิสัยขี้โม้อีกเหรอ
ทุกคนรู้อยู่แล้วแกขี้โม้ต่อให้แกไม่มีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพื่อน นี่ ฉันจะแนะนำให้เอาไหมล่ะ ฉันมีคนนึงอายุ60อ่ะเพิ่งหย่าด้วย บอกแกเลยสนใจเปล่า
60 ปีเลยเหรอวะ ใช่เชอรี่ป่ะ
พวกคุณ
ที่รักมาแล้วเหรอคะ
ฮะ ที่รัก
ขอโทษนะคะที่มาช้าพอดีว่าติดงานที่บริษัทอะค่ะ
เฮ้ย มันพาแฟนมาด้วยอะ
รู้แล้วนะ
นี่คุณคือแฟนของฉันจริงเหรอ
อ๋อ ฉันรู้จักคุณนะคะ คุณใช่คนที่โดนแชมป์แกล้งบ่อยๆสมัยเรียนหรือเปล่าคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉัน Sana ค่ะ
ฮะ คุณคือ Sana เหรอ
คุณรู้จักเขาใช่ไหม
ก็เคยได้ยินเพื่อนพูดอะว่าเป็นทายาทตระกูลดัง
ฮะ ทายาทตระกูลดัง จะมาเป็นแฟนกับมันเนี่ยนะ <laughs> กูไม่เชื่อ
เออ นั่นดิ หรือว่ามันจะจ้างคุณมาแสดงละครให้เราดู
ก็ไม่แน่นะเว้ย
เออดิวะ ทายาทตระกูลดังจะมาอยู่ที่นี่ได้ไง
เฮ้ย ไอ้นี่มันทุ่มสุดตัวเลยวะ จำได้ว่าเมื่อก่อนแกชอบไปประกวดร้องเพลงนี่หว่า เฮ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ จะได้คิดถึงวันวานกันหน่อย ร้องเลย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 
จะดีหรอ
เฮ้ย เอาดิ ลองเลย
พอไหม จ้างนักแสดงคงใช้เงินเยอะน่าดู นี่ไงฉันช่วยออกให้แกครึ่งหนึ่งไง
อะไรนะ นักแสดงเหรอ
เป็นไง หรือว่าแกจะยอมร้องเพลง
นี่พวกแก
ทำไม แสดงต่อไม่ได้แล้วดิ โมโหแล้วใช่ไหม ก็แกมันชอบเงินไง ทำยังขี้โม้อีก แค่เนี้ยพอไหม นี่คุณ มองหน้าไม่พอใจเหรอวะ
แล้วแกจะเอาไง
เฮ้ย ใจเย็น
ไอ้กระจอกฉันนี่แกมางานเลี้ยงรุ่นก็ดีเท่าไหร่ละ
พูดดีๆ ใครไอ้กระจอก
ของแกไงไอ้กระจอกถึงกล้ามาคนมาหลอกพวกเราอีก
คุณสนะ
แชมป์เขาเป็นคนของฉัน คุณกล้าดีไงมารังแกเขา
อย่างแกเนี่ยนะยังกล้ามาปลอมตัวเป็นคุณ Sana
ปลอมตัวเหรอ แล้วแกรู้จักคุณ Sana คนอื่นหรือไง
ไม่รู้จัก แต่ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่แน่นอน
ฮัลโหล มาจัดการให้ฉันหน่อย
โทรหาใครอ่ะทำไมโทรติดเร็วจัง หรือว่าโทรหาคอลเซ็นเตอร์เหรอ
ขอโทษนะคะ คุณเบนคนไหนคะ
ถามทำไมคะ
ผมเอง มีอะไร
คุณเบนเหรอคะ ทางร้านเราไม่ต้อนรับคุณค่ะ เชิญออกจากร้านค่ะ
คุณพูดอะไรของคุณ เจ้าของร้านเนี้ยเป็นเพื่อนของผม
ขอโทษนะคะ ทางร้านเราเนี่ย เปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วค่ะ
อะไรนะ เปลี่ยนเจ้าของใหม่เหรอ จะบอกนะว่า ไอ้กระจอกคนนี้
น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อร้านนี้
ผมไม่ได้ซื้อ แล้วใครเป็นคนซื้ออะ
เจ้าของร้านคนใหม่คือคุณ Sana คนนี้ค่ะ
ฮะ
คุณ Sana
คุณ Sana